Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ บริษัทคาโอ ผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนำโดยดรโยชิฮิโร่ ฮาเซเบะ ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคาโอคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรค และพันธมิตรชั้นนำหลายภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนสังคมคุณภาพ และสร้างความปลอดภัยสู่คนไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อลดจำนวนผู้ป่วย และผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกในประเทศไทย นอกจากนี้ในงานคาโอได้เปิดตัวโครงการ Guard Our Future อย่างเต็มรูปแบบในการปกป้องชีวิตผู้คนให้ปลอดภัยห่างไกลจากยุง โดยจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ รวมถึงวิธีป้องกันเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้กับคนในชุมชน ตลอดจนลงพื้นที่เก็บตัวอย่างลูกน้ำยุงลาย เพื่อนำมาวิจัย รวมถึงคาดการณ์ความเสี่ยงของโรค โครงการนี้เริ่มต้นที่ประเทศไทย และมีเป้าหมายแผ่ขยายไประดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
พร้อมกันนี้คาโอได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงบิโอเรกัดที่ใช้เทคโนโลยีปฏิวัติวงการและมีเอกลักษณ์เฉพาะของคาโอ โดยเทคโนโลยีนี้สามารถป้องกันไม่ให้ยุงมากัดบนผิวหนังได้ เสมือนเกราะป้องกันผิว ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะและกลิ่นหอมไม่ฉุน ผ่านการทดสอบการระคายเคืองภายในงานอีกด้วยครับ
เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.